ไม่ต้องมาไปเลย ไปเอาคันเอาของเล่นกับน้องไปไม่เอาไม่ต้องมาใกล้ไป
เออป๊าป๊า จีมันมาเอาของเล่นให้แผนอ่ะแผนจีเล่นหยังอ่ะ
เจ้าจี้บ่ให้เลยจองเจ้าจี้ได้นี่จองเรียนนี่ นี่ไงแผนยังมันอยากจี้เลย อย่าเลยอย่าเลยมันอยากจี้เลย หน้าตาเฉยเมยมาก
ไอขอเล่นแน่เขาจีไอขอเล่นแน่
ไอ้จี้บ่ให้ดอกจี้จะนอนเฝ้านี่จี้จะนั่งหลับแล้วนี่จี้ถึกแอร์เย็นๆจี้จะนอนหลับเดี๋ยวได้นี่ไอ้แผน มาเอาไปแม่
เออทำเนียนก่อนเล่นเนียนเล่นเนียนเล่นเนียนกันเด้อ
ไอ้ยอย่ามาไก่อย่ามาไก่จี้หลายจี้ระแวงเลยนะ แผนเอามาไม่กิน แผน เล่นไปทั่วเองนะ ไม่ต้องเล่นหรอกแผนโตแล้ว แผน บ่นอะไรล่ะ
เอามาให้อ้ายเอามาให้อ้ายเอามาให้อ้ายเดี๋ยวนี้อ้ายสิเล่นอ้ายสิเล่น
อ้าวบอดี้จีนี่ยิ้มหวานใจนี่ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน พี่แผนพี่แผนโตแล้วให้น้องเล่น ไป พี่แผนอย่าเสียงดัง พี่แผน พี่แผน ไม่เอา
ให้อ้ายเล่นนะจีให้อ้ายเล่นแน่อ้ายอยากเล่นแน่นี่อ้ายอยากเล่นเด้อ้ายอยากนอนก็อยากนอน
จี้ก็อยากนอนคือกันแต่จี้ก็อยากเล่นจี้บ่ให้ดอกมันเป็นของจี้มันอยู่ทั้งหน้าจี้จี้จะหลับนางหลับกันเด้อวันนี้
<laughs> อย่าอย่า พี่แผน อย่าเสียงดัง เออเป็นอะไรกันเนี่ย คู่ฟัด คู่รักคู่ฟัด น้องก็อยากนอน ไอ้ก็อยากเล่นของเล่นเนาะน้องก็หวงวันนี้เอ้าเอ้า เอ้า มาดูความ ปั่นป่วนของสองพี่น้องกันนะครับ พี่แผนก็จะขี้บ่นนิดนึง พี่แผน คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ข้าวจี่อิหยังว้าด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ดู ท่านี้เหมือนอะไรเอ่ย ข้าวจี่เขาง่วงนอนแต่เขาก็หวงของเล่น ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายครับ